สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Joonner My ครับ สวัสดีปีใหม่กันทุกคนด้วยนะครับผมหวังว่าทุกคนจะสนุกกับช่วงสิ้นปีที่ผ่านมาครับผมและในคลิปนี้ผมเองก็อยากจะมาเริ่มต้นปี 2025 ด้วยการไล่เรียงเรื่องราว หนังและซีรีส์ของทาง Marvel ครับที่จะเข้าฉายในช่วงปี 2025 จะมีอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง ไปชมกันเลยครับ มีโปรพรีเมียมราคาถูกมาแนะนำครับ เริ่มต้นราคา 29 บาทจากปกติ 209 บาทเลยครับ ใช้งานได้ทั้ง 3 แอปเลยทีเดียวโคตรคุ้ม ไม่ว่าจะเป็น YouTube Premium YouTube Music แถม VIU Premium ไปอีกฟินๆ มีกิจกรรมให้เล่นทุกเดือน สนใจสมัครแอดไลน์ไปที่ @cat4k หรือสแกน QR Code ที่อยู่บนหน้าจอได้เลยครับ เริ่มกันกับเดือนนี้เลยครับผมกับแอนิเมชันเรื่อง Your Friendly Neighborhood Spider-Man ครับแอนิเมชันเรื่องนี้ครับผมในเว็บไซต์อย่างเป็นทางการนั้นได้บอกเอาไว้ว่าจะมีความยาวทั้งหมดด้วยกัน 10 ตอนครับ แต่ที่น่าสนใจคือเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาครับโปรดิวเซอร์ของทาง Marvel อย่างคุณแบรดวินเดอร์บัมได้ออกมาประกาศว่าซีรีส์เรื่องนี้ แม้ว่าจะเป็นของ Marvel แต่จะไม่ได้อยู่ในจักรวาล MCU จะไม่ canon กับจักรวาลของ MCU นั่นเองครับ หมายความว่าเรื่องราวที่จะดำเนินเรื่องในแอนิเมชันเรื่องนี้จะไม่เกี่ยวข้องใดๆกับจักรวาลหนัง จักรวาลซีรีส์ของ Marvel Cinematic Universe นั่นเอง แต่จะเป็นโปรเจกต์ที่จะแยกออกไปต่างหาก ถึงแม้ว่าเดิมทีเนี่ยพวกเขาจะมีแผนทำให้ซีรีส์เรื่องนี้ เป็นส่วนหนึ่งทำให้มัน canon กับ MCU นะครับ อารมณ์ประมาณว่าเอาไปบรรจุอยู่ในจักรวาลคู่ขนานอะไรอย่างนี้ ซึ่งในเรื่องของซีรีส์เรื่องนี้ครับ ก็จะเป็นเรื่องราวของปีเตอร์ปาร์เกอร์ครับที่ได้รับการฝึกสอนจากนอร์แมนออสบอร์นที่ออสคอปนั่นเองครับ คาดว่าน่าจะมีความคล้ายๆกับ Spider-Man No Way Home อะไรอย่างนี้ที่ตัวของปีเตอร์ปาร์เกอร์ได้ไปเจอกับโทนี่สตาร์กอะไรอย่างนี้ แต่ว่าในซีรีส์กลับกันเป็นนอร์แมนออสบอร์นแทนอะไรอย่างนี้ครับโปรดิวเซอร์ยังบอกต่ออีกครับว่าการที่เขาตัดสินใจที่จะไม่ให้ซีรีส์เรื่องนี้ไป canon กับทาง MCU ก็เพราะเขาคิดว่ามันไม่สนุกเอาซะเลยกับการที่จะทำให้ซีรีส์เรื่องนี้ไปเกี่ยวโยงไป canon กับ MCU เพราะว่ามันมีข้อจำกัดต่างๆ นานามากมาย ถึงอย่างนั้นเขาก็เลยตัดสินใจที่จะให้ซีรีส์แอนิเมชันเรื่องนี้ที่มีความยาว 10 ตอนครับเป็นเรื่องราวเล่าแยกออกไปไม่เกี่ยวอะไรกับทาง MCU นั่นเองครับผมก็ยังไงรอติดตามกันได้ ปลายเดือนมกราคมนี้ครับที่จะ on air อยู่ในทาง Disney Plus นั่นเองครับ ต่อไปครับวันที่ 14 กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์พอดีเตรียมพบกับกัปตันอเมริกา Brave New World ครับผม ที่จะพาคุณผู้ชมไปสำรวจโลกใหม่ที่เปลี่ยนแปลงหลังจากเหตุการณ์ The Blip นั่นเองครับ และการก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำของแซมวิลสัน ในฐานะกัปตันอเมริกา เขาจะต้องเผชิญหน้ากับความท้าทายครั้งใหม่แน่นอน ไม่ว่าจะเป็นการรับมือกับภัยคุกคาม จากกลุ่มก่อการร้ายลึกลับ ที่อาจจะนำโดยนักแสดงคนนี้อย่างเจียนคาโรเอสโปซิโต นอกจากนั้นก็ยังมีการต่อสู้สุดอันตรายที่อาจจะมาในไซส์ใหญ่กว่าอย่างเรดฮักและการจัดการกับความขัดแย้งระหว่างประเทศครับท่ามกลางแรงกดดันจากสังคมที่ยังคงตั้งคำถามถึงความสามารถของเขาในฐานะกัปตันอเมริกาคนใหม่ก็ต้องบอกเลยว่ารับศึกหลายด้านเลยครับสำหรับแซมวิลสันทั้งด้านนอกจอเองก็กระอักกระอ่วนอยู่ไม่น้อยหนังมีการเลื่อนกำหนดฉายหลายครั้งมีการเปลี่ยนชื่อด้วยมีการถ่ายทำซ้ำแล้วซ้ำอีกจนงบประมาณบานปลายผมเองเนี่ยก็ได้แต่หวังว่าหนังเรื่องนี้จะไม่ทำให้ MCU ในปี 2025 ที่เสียทรงนะครับต่อมาครับต้นเดือนมีนาครับวันที่ 4 มีนาครับผมเราจะได้พบกับ Daredevil Born Again ครับผมซีรีส์ที่ทาง Marvel Studio ครับยืนยันแล้วว่าเนื้อเรื่องเนี่ยจะดำเนินต่อเนื่องจากซีรีส์ Daredevil ของทาง Netflix ใครที่ยังไม่ดูก็แนะนำต้องเตรียมทำการบ้านพอสมควรนะเพราะว่ามีหลายซีซั่นอยู่เหมือนกันผมเองก็ลืมๆไปบ้างแล้วแต่ถ้าว่าใน Daredevil Born Again ที่มาอยู่ใต้ร่มของ Marvel Studio แล้วเนี่ยเรื่องราวเนี่ยมันก็จะต่อเนื่องมาทำให้เราได้เห็นตัวของ Kingpin ครับหรือ Wilson Fisk ครับก้าวขึ้นมาสู่อำนาจในฐานะนายกเทศมนตรีรวมไปถึงในตัวอย่างเองเนี่ยเราก็ได้เห็นการมาของ Frank Castle หรือ Punisher แล้วด้วยซึ่งจากข่าวๆนะครับมีการคาดการณ์กันว่าซีรีส์เรื่องนี้ Kingpin เนี่ยจะไม่ใช่ตัวร้ายหลักครับแต่ทว่าเป็นมิวศิลปินลึกลับที่วิกลจริตครับจะมาเป็นตัวร้ายให้กับแมตต์เมอร์ด็อกหรือ Daredevil ของเราในซีซั่นแรกส่วนซีซั่นที่2ครับก็จะเป็นในส่วนของ Kingpin ที่จะมาเป็นตัวร้ายหลักนั่นเองครับผมซีรีส์เรื่องนี้ครับจะมีทั้งหมด 18 ตอนด้วยกันจะแบ่งออกเป็น2ซีซั่นด้วยกันครับก็คือซีซั่นละ 9 ตอนว่าอย่างนั้นยังไม่มีกำหนดฉายอย่างเป็นทางการนะครับสำหรับซีซั่น2แต่ถ้าว่าซีซั่น1นั้นจะเข้าฉายในวันที่ 4 มีนาคมนี้แล้วครับ และอีกโปรเจกต์ใหญ่อีกโปรเจกต์หนึ่งที่ผมก็รอคอยมากๆเรื่องหนึ่งเลยก็คือ Thunderbolts ครับต้องบอกเลยว่าตัวอย่างหนังเนี่ยออกมาน่าดูมากๆมันทั้งตลกทั้งแอคชั่นทั้งรวมตัวละคร bad ๆที่ต้องบอกเลยว่ามันน่าจะไปด้วยกันได้ดีอะครับคือในตัวอย่างเนี่ยเราก็ได้ดูไปแล้วเนาะว่าเจวาวของเราเนี่ยจะเป็นผู้ก่อตั้งทีมนี้ขึ้นมารวบรวมตัวละครมากมายอย่างเยเลนาบิโลวาจอห์นวอลเกอร์แล้วก็คนอื่นๆที่เคยทำงานให้เธอนั่นเองซึ่งในตัวอย่างที่ปล่อยออกมาตัว2ตัวแล้วเนี่ยผมก็ได้ไปเห็นบทวิเคราะห์หนึ่งนะครับที่เขาบอกว่าตัวของเจวาวเองเนี่ยเป็นผู้ซื้อตึก Avenger Tower ด้วยนะครับก็ต้องบอกเลยว่ามันเป็นหนังที่อาจจะดูไม่ได้สเกลใหญ่มากนักแต่ผมก็งงใจว่าทำไมเอามาฉายในช่วงซัมเมอร์ซึ่งเป็นช่วงแบบทำเงินทำทองของหนังฮีโร่อะไรอย่างนั้นเลยครับต้องรอติดตามกันต่อไปครับว่าหนังเรื่องนี้จะมีความมหัศจรรย์พันลึกอะไรที่น่าสนใจอีกเพราะว่าจากตัวอย่างเองเนี่ยแล้วก็การวิเคราะห์จากหลายๆแหล่งหลายๆที่เนี่ยเราก็จะเห็นว่ามันจะมีตัวละครตัวหนึ่งใช่ไหมที่ยังปิดเงียบเอาไว้อยู่ที่จะมีสเกลพลังระดับแบบดวงอาทิตย์ระเบิดล้านล้านดวงอะไรอย่างเงี้ยเซนทรีนั่นเองนะก็เดี๋ยวไว้มีตัวอย่างใหม่ๆอะไรออกมาเดี๋ยวผมมาทำคลิปวิเคราะห์ให้ได้ชมกันอีกสักครั้งหนึ่งนะครับสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้ Thunderbolts ครับที่จะเข้าฉายในโรงภาพยนตร์ในวันที่ 2 พฤษภาคมนี้นั่นเองครับ หลังจากนั้นครับผมวันที่ 24 มิถุนายนครับก็เตรียมพบกับตัวแทน Iron Man อย่าง Ironheart ครับผมที่จะ on air ใน Disney Plus ความยาวทั้งหมด 6 ตอนครับ Ironheart ครับผมก็หลายคนก็ได้เจอเธอแล้วที่ไปปรากฏตัวใน Black Panther Wakanda Forever ครับเราได้เห็นเธอในชุด Ironheart มาแล้วแต่ในตัวอย่างของ Ironheart ที่ปล่อยออกมาครับดูเหมือนว่าเธอเนี่ยจะได้รับการอัปเกรดครั้งใหญ่จากความอัจฉริยภาพของเธอจริงๆ ตัวร้ายในซีรีส์เรื่องนี้ครับจะมาใน character ทรงเวท The Hood ครับผมที่ทางค่ายเนี่ยได้บอกว่าซีรีส์เรื่องนี้จะเป็นการต่อสู้ระหว่างเทคโนโลยีกับเวทมนต์เรื่องย่ออย่างเป็นทางการเนี่ยบอกเอาไว้ว่าลิลี่วิลเลียมครับอัจฉริยะนักประดิษฐ์วัย teen ผู้มุ่งมั่นที่จะสร้างชื่อเสียงให้กับตัวเองในโลกวิกลับมาใช้ชีวิตในบ้านเกิดของเธอในชิคาโก เธอมีความสามารถพิเศษในการสร้างชุดเกราะเหล็กครับ แต่การไล่ล่าตามความทะเยอทะยานของเธอนั้น เธอกลับพบว่าตัวเองนั้นต้องเข้าไปพัวพันกับพาร์เกอร์โรบินหรือ The Hood ผู้ลึกลับและมีเสน่ห์ มีข่าวลือที่น่าสนใจมากๆว่า The Hood เนี่ยอาจจะได้รับพลังมาจากเมฟิสโต และมีรายงานจากทาง Deadline ตั้งแต่ช่วงปี 2022 แล้วว่าซาชาเบคอนโคเชนอาจจะมารับบทเมฟิสโตในซีรีส์ Ironheart นี้ก็เป็นไปได้ครับผม และแล้วก็มาถึงหนังที่ผมรอคอยที่สุดของปี 2025 นี้นะครับ ที่จะเข้าฉายในวันที่ 25 กรกฎาคมนี้กับ Fantastic 4 First Step นั่นเองครับผมก็หนังเรื่องนี้ครับผมเองก็ได้ทำข้อมูลไปเยอะพอสมควรแล้ว จะเป็นการ reboot ทั้งหมดเรื่องราวเนี่ยก็ยังคงเป็นปริศนาอยู่ แต่มันก็มีเรื่องหลุดเรื่องย่อ มีตัวอย่างที่ฉายแบบ private ออกมาแล้ว ผมเองก็ไปแกะไปอะไรมาเรียบร้อยกันหมดแล้ว เอาเป็นว่าข้อมูลต่างๆ นานามากมายเนี่ยตอนนี้ยังไม่ได้มีอัปเดตอะไรมาก แต่เรื่องราวของหนังเรื่องนี้มันก็จะประมาณว่ามันจะถูกเซตอยู่ในยุค 60 คนจากจักรวาลหลัก 616 เนี่ยถูกย้ายไปยังจากจักรวาลอื่น แล้วก็ไปมีหน้ามีตามีชื่อเสียงโด่งดัง แล้วก็จัดการตัวลงตัวร้าย แล้วก็ทั้ง 4 Fantastic Four เนี่ยจะเดินทางกลับมายังจักรวาลหลักอะไรประมาณนี้ครับผม อันนี้เป็นเรื่องย่อเรื่องราวเรื่องเล่าที่ยังไม่ได้ official แต่อย่างใดนะครับ แต่ผมสนใจมากเพราะว่าดารา magnet ที่ดึงดูดผมให้ดูหนังเรื่องนี้อย่างเปโตรปาสคาลเนี่ย ผมตั้งตารอสุดๆครับว่าเขาจะอยู่ใน character ของริดริชาร์ดได้ดีกว่าคนอื่นๆ ที่เคยมีมานอกจากนั้นเองเนี่ย มันก็ยังมีแบบข่าวหลุดข่าวลือ ตัวละครลับตัวละครปริศนาอย่างกาแล็กตัสเราก็รู้ไปแล้วเนาะว่าจะมีมาซิลเวอร์เซอร์เฟอร์เราก็รู้แล้วว่าจะมีมาอีกตัวละครหนึ่งครับที่น่าจะเป็นเดอะแบกเป็นตัวละครสำคัญของ saga นี้พอสมควรแล้วก็คือแฟรงคีริชาร์ดครับลูกชายของลิลิชาร์ดก็จะมาในหนังเรื่องนี้ด้วย ก็ผมคิดว่ายังไงเนี่ยตัวอย่างหนังน่าจะออกมาเร็วนี้นะครับยังไงก็รอติดตามชมกันได้ทางผมเองก็น่าจะไม่พลาดในการติดตามข้อมูลของหนังเรื่องนี้ที่จะเข้าฉายในวันที่ 25 เดือน 7 ปี 2025 นี้นี่เอง ต่อมาดู ซีรีส์แอนิเมชันอีกหนึ่งเรื่องที่ผมรู้สึกว่าดูเงียบๆเหมือนกัน แต่ก็มีข่าวมาเรื่อยๆ 6 สิงหาคมนี้ครับ พบกับแอนิเมชัน Eyes of Wakanda ครับผมจะมีความยาวทั้งหมด 4 ตอน เรื่องย่ออย่างเป็นทางการเนี่ยบอกว่า Eyes of Wakanda เนี่ยจะเป็นการสำรวจการผจญภัยของนักรบผู้กล้าแห่ง Wakanda ตลอดจนประวัติศาสตร์ในการผจญภัยของชนเผ่าของทาง Wakanda ที่ออกเดินทางไปทั่วโลก หรือก็คือที่เรียกกันว่าหน่วย War Dog นั่นเองเนาะที่ออกไปปฏิบัติการแฝงตัวเพื่อนำวัตถุไวเบรเนียมกลับคืนจากศัตรูสู่ Wakanda ก็ 4 ตอนเองอะทำไมดูน้อยจังก็หวังว่ามันจะมีแบบความยาวแบบเยอะๆหน่อยนะสักตอนละชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยน่าจะทำให้เราได้ซึมซับเรื่องราวของ Wakanda ได้มากขึ้นนะครับสำหรับซีรีส์แอนิเมชันเรื่องนี้ที่จะ on air ใน Disney Plus ครับ 6 สิงหาคมนี้นั่นเองครับผม ต่อมาครับอีก 2 เดือนถัดมาครับผมตุลาคมครับพบกับ Marvel Zombie แน่นอนครับก่อนหน้านี้ในซีรีส์ What If เราได้เห็นพวกซอมบี้ของเหล่าฮีโร่ของเหล่าตัวร้ายมาแล้วในซีรีส์ What If ซีซั่นแรกนั่นเอง แต่คราวนี้มันจะเข้มข้นมากกว่าเดิมครับเพราะว่าเขาแยกออกไปทำในส่วนของซอมบี้โดยตรงเลย ข้อมูลเนี่ยยังไม่มีอะไรมากนัก นอกจากจะมีตัวละครมากมายไม่ว่าจะเป็นแก๊งอเวนเจอร์แก๊ง Fantastic 4 แล้วก็ยังไม่แน่ใจในส่วนของตัวละคร X-Men ที่จะเข้ามาอยู่ในพวกแก๊ง Marvel Zombie ด้วยหรือเปล่า แต่มีการบอกว่าฮีโร่รุ่นใหม่ๆจะต้องต่อสู้กับฝูงซอมบี้ที่กำลังระบาด ใครที่เป็นแฟนซอมบี้ไม่ควรพลาดด้วยประการฉะนี้ทั้งปวงครับ 3 ตุลาคมนี้ที่ Disney Plus นั่นเอง และสุดท้ายท้ายสุดครับผมกับ Wonder Man ที่จะเข้าฉายในช่วงเดือนธันวาคมปี 2025 ครับ เป็นซีรีส์ครับผมที่มีความยาวด้วยกันประมาณ 10 ตอนครับ จะนำแสดงโดยยาย่าอับดุลมาทีนที่ 2 ครับ ก็คือตัวร้ายในอควาแมนนั่นแหละ ที่จะมารับบทเป็นซิมอนวิลเลียมครับ หรือ Wonder Man และนอกจากนั้นครับ ซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยก็มีข่าวแว่วๆมาว่าเบนคิงลีย์ครับ จะกลับมารับบทเป็นเทเวอร์สลัตโทรีที่เราเคยได้เห็นในชางชีมาแล้ว แล้วก็ใน Iron Man 3 ครับ ที่ปรากฏมาเป็นเหมือนจะเป็นตัวร้าย แต่สุดท้ายก็เป็นแมนดารินตัวปลอมนั่นเองใน comic ครับผม Wonder Man เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของWest Coast Avenger ตัวเขาเองครับยังมีความสัมพันธ์กับวานด้าอีกด้วยนะ ในซีรีส์เรื่องนี้ครับมีข่าวลือครับว่าตัวของซีรีส์เนี่ยจะแหวกแนวมากพอสมควร ว่ากันว่าครับซิมอนวิลสันเนี่ยจะไปออดิชั่นเป็นตัวเองเพื่อที่จะรับบทในหนังหรือโปรเจกต์ของ Marvel Studio แต่เขานั้นถูกปฏิเสธครั้งแล้วครั้งเล่า จนในที่สุดเขาตัดสินใจแอบเข้าไปใน Marvel Studio เพื่อคุยกับเควินไฟกีครับแต่เขาได้เจอกับหุ่นยนต์เควินที่เราเคยได้เจอมาแล้วในซีรีส์ชีฮักนั่นเอง และได้ค้นพบความลับบางอย่าง เพื่อป้องกันไม่ให้เขาหลุดออกไป นั่นทำให้เขาได้เข้าไปสู่ในโลก MCU ครับ และเขาก็ได้กลายเป็น Wonder Man มันฟังดูเหลือเชื่อมาก ไม่รู้ว่าอันนี้ข่าวจริงหรือข่าวหลอก แต่ผมก็มันก็ดูแหวกแนวจริงนะ ถ้าเกิดว่าคนจากโลกแห่งความเป็นจริงเนี่ย จะเข้าไปอยู่ในหนัง คือในตอนนี้ MCU มันมีแต่คนจากหนังเนี่ยออกมาอยู่ในโลกของความเป็นจริง นั่นก็คือชีฮักใช่ไหม แล้วก็มีตัวของเดดพูลที่แบบแหวกกำแพงมิติที่ 4 มาคุยกับเราได้อะไรอย่างเงี้ยแต่นี่จะเป็นคนจริงๆจากโลกเราเข้าไปเป็นตัวละครในโลก MCU ก็รอติดตามกันต่อไปครับผมกับซีรีส์ Wonder Man นะครับที่จะเข้าฉายในช่วงธันวาคมปลายปีนี้นั่นเอง และนี่แหละครับก็คือโปรเจกต์ทั้งหมดทั้งมวลที่ทาง Marvel Studio จะปล่อยออกมาในปี 2025 นี้ครับ เพื่อนๆคนไหนตื่นเต้นกับหนังเรื่องไหนกันบ้าง ก็คอมเมนต์บอกกันเอาไว้ได้เลยนะครับ ส่วนตัวผมเนี่ย อันดับหนึ่งเลยนะที่ผมเฝ้ารอมากๆ นั่นก็คือ Fantastic 4 ครับรองลงมาก็เป็น Thunderbolts ครับ แล้วก็ Wonder Man นี่แหละที่ดูแหวกแนวดูน่าสนใจดี แล้วก็มันมี เรื่องราวที่มันเป็นสคริปต์หลุดของ Avenger The Kang Dynasty นะครับที่จะไม่ได้on air แล้วออกมาแล้วก็มีบทของ Wonder Man เนี่ยเยอะพอสมควรแล้วก็เขาเรียกอะไรหักมุมพลิกล็อกพอสมควรเกี่ยวกับตัวละครของซิมอนวิลสันนะครับตอนนี้ผมก็กำลังรวบรวมอยู่เพราะว่ามันยาวมากเป็นชั่วโมงนะครับก็เดี๋ยวยังไงรอติดตามกันได้ ผมจะต้องเขียนมันลงให้ได้กับโปรเจกต์สคริปต์หลุดเนื้อเรื่องของ Avenger The Kang Dynasty ครับที่เราก็ไม่ได้มีโอกาสได้ดูอีกแล้ว นั่นเองครับ ก็สวัสดีปีใหม่เพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับปี 2025 นี้ก็หวังว่าจะเป็นปีที่ผมกลับมาลงคลิปได้เป็นปกติจริงๆจังๆสักทีนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่ยังไม่ได้หายไปไหน ยังติดตามกันอยู่ ตัวผมเองในช่วงที่ผ่านมาชีวิตมันก็ยังยากอยู่ครับ ยังไงยังไงก็จะพยายามมาทำตรงนี้ให้เต็มที่ที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ผมไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ